นี่ ขอเปิดวิดีโอด้วยสองคนนี้ครับ หน้าปกหน้าปกอ่ะ ขอแอคหน้าปกหน่อย ได้ละกูได้ละกูได้หน้าปกละ อร่อยไหมครับ
ล็อกเนี่ย อร่อยมากครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ากันเชียงปูของร้านเนี้ยเรียกได้ว่านุ่มมากโดยเฉพาะผักอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยครับ
ปูตัวสีดำเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือกันเชียงปูเสิร์ฟพร้อมกับตัวเม่นทอดโอ้โหอันนี้คือตัวฉ่ำเลยเหมือนกันอันนี้นะครับไก่นึ่ง ไก่นึ่ง ไก่นึ่งร้านนี้เนี่ยเรียกว่านึ่งมาเหลืองกำลังดีเลยครับผมว่าถ้าเข้าไปในมาสเตอร์เชฟเนี่ยเชฟเอียนจะบอกว่ามึงกลับไปกลับบ้านไปเลย ฮะ คืออะไร เฮ้ยเท่ว่ะ
ชุลาสวัสดีครับ
ขาย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาขายเสื้อชุลากันนะครับเสื้อนี้นะครับทำมาจากผ้าคอตตอน
เสื้อจุฬานะครับ
100%นะ
ว้าว 100%
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามีรูนะครับแล้วนี่ไม่ใช่ที่สุดนะเพราะว่าเสื้อตัวนี้ครับรับประกันเลยว่าใส่แล้วคันครับผม
เดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่ชัวร์ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าผมลองใส่ให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อนเลยนะครับว่าจะใส่พอดีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูเนี่ย
เรียกได้ว่า ดู
เรียกว่า
ดีไซน์เนี่ยจะแปลกๆนะครับ
โอ้โหโถงมากเลยนะครับใส่ไม่ได้ทั้งลำเลยครับเนี่ยโอ้โหเลยได้ไหม
โอ้โห ข้อจะให้ใส่สองขาหรือเปล่าครับ
โอ้เป็นไปได้ครับผมต้องนั่งลงนิดนึงนะครับ
ผมไม่ใช่ครับผมไม่ใส่หัว
อ๋อโทษทีครับ
เดี๋ยวคุณ
ผมเข้าใจผิดครับ
ไม่ทำเสื้อเสียหมดเสื้อสเวตเตอร์ต้องใส่ทั้งหัวนะครับเดี๋ยวลองดู
ให้ผมลองใส่ให้ดูนะครับ
ไม่เข้านะครับ
ผมว่าไซส์อาจจะเป็น XS หรือเปล่าครับเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อยนะ
โอ้ยต้องบอกว่าทางคนดีไซน์นะว่าต้องคิดมาดีๆหน่อยนะ
จริงครับ
คุณจะไปใส่เข้าหัวได้ยังไงครับเนี่ย
ใส่แล้วคันจริงหรือเปล่าอยากเห็นท่าคันครับ
เมื่อกี้โดนอันนี้ไปบอกเขาเลยว่า
ไม่คันครับ
อ๋อไม่คันแต่ว่า
ว่า
อักเสบ
โอ้โห
พี่
นี่ว่า
ผมคุณร่วงแล้วนะหน่อยนะเมื่อกี้โดน
แย่เลยครับผมว่าส่งต่อไปที่
ตอนนี้พี่พีทเริ่มจะด่า
ขอบคุณครับ
ก็เลยจะมาขอว่าให้ไฟแนนซ์เนี่ยเก็บเงินคุณทั้งปี1ปี2ปี3
คนละ100 บาท ก็เอาเงินส่วนนี้ไปเป็น ช่วยเหลือ ใหม่ก็ต้องมา แล้ววันนี้ก็หมดวาระพี่กับพี่ไมค์ จริงๆแล้ว คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง เปปเปอร์ คนที่สองนะ ทับฟ้า คนที่สาม วิน
กูมีพี่น้ำมาแล้ว
คนที่สอง มัดหมี่
เอาแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะให้ คนนี้พูดอะไรสั้นๆสัก1 นาที
สวัสดีวัยรุ่น BBA ทุกคนนะครับ เปปเปอร์ครับผมน่าจะเห็นหน้าค่าตากันมาบ่อยแล้ว ต้องบอกว่า ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีวันนี้ ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะว่าผมมาพูดว่า เลือกให้ดีเลือกแล้ว พ่อโทรมาครับ เอาคุณพ่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมบอกว่า เลือกให้ดีๆแล้วกันครับเพราะว่า Pres นี่สำคัญมาก ถ้าเลือกผมเป็น Pres นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมอาจจะไม่ได้มีสมองที่ฉลาดล้ำหรือว่าแบบคิดอะไรผมไม่มีเลย แต่ว่าที่ผมมีแน่ๆความปั่นป่วน ความเรียกว่าโกลาหลนี้ผมรับประกันแน่นอนว่ามีให้ทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วผมมีสโลแกนติดตัวอยู่แล้วครับถ้าเกิดเลือกผมเป็น Pres นะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนมาก่อนเสมอนะเพราะว่าผมนัด9 โมงครึ่งแล้วผมมาเที่ยงครึ่งครับผม
<laughs>
ก็จะบอกว่า ตั้งแต่ปีหนึ่งสมัครแคมป์มาก็ตอนแรกอยากทำ acting มากๆ ปีสองก็สมัครมาเพราะอยากทำ acting มากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอยืนยันว่าปีสามก็อยากทำแคมป์ในฐานะ conteam acting มากๆเหมือนกันก็ เชื่อว่า มีคนที่ทำได้ดีกว่าเราพาแล้วก็ ฟ้ายังอยากเป็น conteam acting แล้วก็ยังอยากทำ acting ต่อไปในปีหน้าครับ
ก็ทุกคนก็คงรู้ว่าแบบวินเป็น press รับน้องแล้วเนาะก็คงจะมีประสบการณ์ในการทำ press แต่แบบในความรู้สึกวินอะวินอยู่กับความเป็น press อะมา1 ปีแล้วอะวินได้ คุกคานกับมันมา1 ปีแล้วอะตั้งแต่มปลาย วินผ่านประสบการณ์การทำ press วินได้ทำงานในฐานะ press มาแล้ว และที่ตรงเนี้ยวินรู้สึกว่าแบบเนี่ยเป็นโอกาสของคนอื่น
นี่คือเวทีของคุณ
มาก่อนวินรักแคมป์มากแล้ววินรู้สึกว่าแบบแคมป์อะสามารถไปต่อได้แล้ววินก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของแคมป์แต่การเป็น press อะวินรู้สึกว่าใครก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่แบบกูอยากให้พวกมึงสองคนอะได้ลองจริงๆเว้ย
จริงกูอยากให้มึงสองคนลองเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแบบ ก็อยากให้ทุกคนเลือกคนที่แบบมีไฟยังมีความอยากเป็น press อยากเป็น press คนที่แบบ นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เลือกจริงๆแต่แบบ สู้ๆครับขอบคุณทุกคนมากเลย
เลือกให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ใช่ choice ที่ดีที่สุดแล้วก็แบบว่าอาจจะไม่ได้มองเห็นภาพกว้างขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าตำแหน่งนี้อาจจะแบบว่ามีคนที่เหมาะกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เชื่อในตัวทุกคนแล้วก็เชื่อทุกคนเชื่อในตัวเองเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น แล้วก็ ทุกคนเชื่อว่าตำแหน่งนี้ไม่ว่าใครจะทำก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
คิดเลยแบบว่าไม่ได้เตรียมใจคืออยู่ทุกคนมาแบบว่าเตรียมมาปรบมืออย่างเดียว ก็แบบขอบคุณที่ทุกคนแบบเลือกจริงๆแต่ว่า เราอยู่กับพี่ปุ๊กมาแบบเต็มเต็ม2 ปีแล้วก็แบบ รู้สึกว่าถ้าเทียบกันก็อาจจะเห็นแบบเห็นภาพตัวเองชัดในตรงนี้มากกว่า ก็ ให้ทุกคนแบบว่า เลือก choice ที่ดีสุด ถ้าได้หรือไม่ได้เราก็จะเต็มที่ในที่ตัวเองได้ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกันเลยแต่ก็ไม่รู้ว่า ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกัน แบบพวกเราก็แบบรักแคมป์แหละเนาะ ทำอะไรก็ได้
อ่ะ ฝ่ายชายนะฮะ ผู้ที่ได้เป็น President BBA Camp 10 ก็คือ เปเปอร์ครับ
ซาเกโย
โอเคแล้วก็ president ใหม่ก็คือ มัดหมี่
โอเคเดี๋ยวให้ President Camp 10ของเราพูดอะไรกับเพื่อนๆน้องๆนะฮะ
มึงมาก่อนกูเสมอ
โอเค ขอบคุณทุกคนที่เลือกจริงๆก็แบบไม่ได้คิด มาเลยจริงๆเหมือนที่บอกเมื่อกี้แต่ว่าไม่ว่าจะก็แบบ พร้อมแบบไปกับทุกคนแล้วก็แบบขอให้ทุกคนแบบเชื่อมั่นเหมือนที่เชื่อในวันนี้ก็ สู้ๆเหมือนกันไปด้วยกัน
ตัวลงไปเวทได้ใช่ไหม
<laughs>
ชื่อไม่ออกเลยอะไรวะเนี่ย โอเค ขอบคุณทุกคนก่อนแล้วกันหมายถึงว่าขอบคุณที่อย่างน้อยกูว่ามึงคงจะเห็นอะไรสักอย่างในตัวกูอะกูถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ กู ไม่รู้จะพูดอะไรกูจะถวายหัวใจกูแล้วก็ทำให้ แคมป์10แม่งสุดยอดเลยอะแต่ว่า กูไม่รู้ กูไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้แต่ว่า เดี๋ยวว่ากัน
อ่ะเดี๋ยวพูดอะไรถึงน้องสองคนนี้หน่อยละกันก็คือ นี่คือสอง นี่แหละโฉมหน้าสองคนที่ทุกคนแบบไว้วางใจให้เขามาเป็น press ในแคมป์10ของเราเนาะก็อยากจะบอกว่า สู้ๆนอนเยอะๆ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเว้ยตอนแรกพี่กับพี่ไมค์เป็นพี่ก็กังวลไว้ว่าแบบพี่จะทำมันออกมาได้ไง แบบไม่คืองานเรียนไม่คืองานแบบเรียนสุดท้ายแบบแม่งทำได้เพราะแม่ง มึงมีเพื่อนมึง ที่พร้อมจะอยู่กับมึงช่วยเหลือมึงอยู่ข้างๆมึงตลอดไป แล้วมึงมีจุดประสงค์ที่ดีไม่ต้องกลัวเว้ยอะไรมึงก็ทำได้ทั้งสองคนเลย ก็ สู้ๆ
ก็แบบทุกคนตรงนี้ก็รู้แหละว่า BBA Camp 10อะแบบมันไม่ได้ให้อะไรบางอย่างแค่คนที่ทำแต่มันมีคนที่ได้รับสิ่งที่เราทำแบบมากๆแบบสิ่งนี้มัน impactful มากๆแต่ว่าแบบมันก็อาจจะต้องใช้ใจใช้แรงกายเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเชื่อว่าแบบมันคุ้มแน่นอนทุกหยาดเหงื่อทุกหยดน้ำตาที่แกกำลังจะเสียแบบว่า มันจะ
กูจะเสียแล้วเนี่ยตอนนี้กูจะเสีย
มันแบบอยากให้รู้ว่าแบบแกสองคนถูกเลือกมาในวันนี้มันไม่ได้แปลว่าแกสองคนต้องแบกทุกอย่างสองคนแบบแกมีทุกคนตรงนี้จริงๆไม่ว่าจะแบบแคมป์10แคมป์9แคมป์8อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบสองคนนี้แบบทำให้เต็มที่แล้วก็แบบ อยากให้รู้ว่าแบบทุกคนตรงเนี้ยเชื่อใจในตัวแกมากๆเพราะฉะนั้นแบบอยากให้แกเชื่อมั่นในตัวทุกคนเพราะแบบทุกคนอยู่ตรงนี้ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรให้แก
แล้วก็อย่างหนึ่งไม่อยากให้คิดว่าสองคนนี้คือคนที่แบบทุ่มเทให้กับแคมป์มากที่สุดสองคนนี้คือคนที่รักแคมป์มากที่สุด
อะไรอยู่อะคุณรติ
อ่ะ
คุณกำลังมองอะไรอยู่ครับ
โอ้ผมมอง President ของแคมป์เทนนะครับ
Happy birthday Happy birthday to you.
เรามาทำอะไร